ในรุ่งอรุณที่เงียบงันกว่าปกติ เธอเคยยืนอยู่หน้ากระจก แล้วพบว่าเงาสะท้อนนั้นไม่ใช่เธอไหม ผมเคยได้ยินเรื่องเล่าจากหญิงชราคนหนึ่งในหมู่บ้านเล็กๆ ที่ซ่อนตัวอยู่บนภูเขา ว่ากันว่าในคืนพระจันทร์ดับ แสงจากดวงดาวไม่อาจส่องถือ พื้นป่าจะกลืนกินทุกสิ่ง หากใครบังเอิญส่องกระจกในเวลานั้น อาจได้กับแขกที่ไม่รับเชิญ เธอเล่าว่าหลานสาวของเธอชื่อเอมิลี่ เป็นเด็กสาวที่รักการสำรวจ เอมิลี่ชอบเดินเข้าไปในป่าเพียงลำพัง ค้นหาดอกไม้แปลกๆ หรือก้อนหินรูปทรงประหลาด วันหนึ่ง หลังจากที่พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปนานแล้ว เอมิลี่กลับมาถึงบ้านด้วยท่าทางแปลกๆ เธอเงียบขรึมผิดปกติ และไม่ยอมพูดจาใดๆทั้งสิ้น คืนนั้นเอง ขณะที่เอมิลี่ยืนอยู่หน้ากระจกในห้องนอน เพื่อเตรียมตัวเข้านอน เธอก็ต้องตกใจจนแทบสิ้นสติ เงาที่อยู่ในกระจกไม่ใช่เงาของเธอ เงาในกระจกเป็นหญิงสาวหน้าตาคล้ายเธอ แต่แววตากลับว่างเปล่า ไร้ความรู้สึก ราวกับตุ๊กตาที่ถูกทิ้งร้าง หญิงสาวในกระจกยิ้ม เป็นรอยยิ้มที่เย็นยะเยือกและน่าสะพรึงกลัว เอมิลี่พยายามกรีดร้อง แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมาจากลำคอของเธอ หญิงสาวในกระจกค่อยๆยกมือขึ้น เลียนแบบท่าทางของเอมิลี่อย่างเชื่องช้า ราวกับกำลังล้อเลียน เอมิลี่ถอยหลังกรูด ชนเข้ากับเตียงนอนของเธอ เธอพยายามหลับตาลง แต่เมื่อลืมตาขึ้นอีกครั้ง หญิงสาวในกระจกก็ยังคงอยู่ที่เดิม รอยยิ้มของเธอกว้างขึ้น น่ากลัวกว่าเดิม เช้าวันรุ่งขึ้น เอมิลี่หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ชาวบ้านต่างพากันออกตามหา แต่ก็ไม่พบแม้แต่เงาของเธอ มีเพียงกระจกบานนั้นที่ยังคงตั้งอยู่ณที่เดิม รอคอยเหยื่อร้ายต่อไป บางคนเชื่อว่าเอมิลี่ถูกลักพาตัวไปโดยภูตผีปีศาจที่อาศัยอยู่ในป่าลึก บางคนเชื่อว่าเธอถูกดึงเข้าไปในโลกอีกมิติหนึ่งผ่านทางกระจกบานนั้น แต่หญิงชรากลับบอกผมว่าเรื่องราวนี้เป็นเพียงคำเตือน เป็นเครื่องเตือนใจว่าบางครั้งสิ่งที่เราเห็นในกระจกอาจไม่ใช่ตัวเราจริงๆ เธอว่าเงาที่เราเห็นอาจเป็นเพียงเศษเสี้ยวของจิตวิญญาณที่แตกสลาย หรืออาจเป็นตัวตนอีกด้านที่เราไม่เคยรู้จัก ผมเคยสงสัยว่าทำไมหญิงชราถึงเล่าเรื่องนี้ให้ผมฟัง อาจเป็นเพราะเธอมองเห็นบางอย่างในตัวผม บางอย่างที่ผมเองก็ไม่เข้าใจ บางทีเงาในกระจกอาจไม่ใช่แค่ภาพสะท้อน แต่เป็นประตู ประตูที่เชื่อมต่อระหว่างโลกแห่งความจริง กับโลกแห่งความฝัน โลกแห่งความหวาดกลัว และบางทีเราทุกคนก็มีใครบางคนที่ไม่ใช่ตัวเราซ่อนอยู่ในกระจก ถ้าเรื่องเล่านี้ทำให้คุณรู้สึกบางอย่าง ฝากกดติดตามเพื่อร่วมเดินทางไปสำรวจเงาในเรื่องเล่าอื่นๆด้วยกัน แล้วคุณล่ะ เคยเจอใครในกระจกที่ไม่ใช่ตัวเองบ้างไหม ลองเล่าให้ผมฟังในคอมเมนต์ บางทีเราอาจค้นพบอะไรที่น่าสนใจกว่าที่คิด